สำหรับเรื่องของละครนะคะของ
ค่ะ
ณเดชน์กับญาญ่านะคะกับเรื่องเล่ห์ลับสลับร่างนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าฝนเองก็ได้ไปพูดคุยกับพี่แหม่มทิติมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ณเดชน์พูดแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
เรื่องของผมที่ตัดสั้นค่ะเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าไปถามมาจากพี่แหม่มทิติมานะคะ ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้พี่แหม่มบอกว่าได้ส่งณเดชน์กับญาญ่าไปเรียนเวิร์กช็อปมาเป็นเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ยังคงต้องเรียนอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยทั้งคู่สลับร่างกันค่ะ
ค่ะ
ณเดชน์ต้องแสดงเป็นญาญ่าส่วนญาญ่าต้องแสดงเป็นณเดชน์ค่ะ
อุ้ย
แล้วก็ยังฝากขอโทษแฟนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ให้เก็บภาพตอน fitting มา เพราะว่าทราบว่าแฟนๆรอดูอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่พร้อม โดยเฉพาะเรื่องของทรงผมณเดชน์เนี่ยแหละค่ะเพราะจะเริ่มถ่ายหลังจากณเดชน์สึกในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปีหน้า
อืม
แต่ว่าตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วก็เป็น skinhead ตามที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
พี่แหม่มบอกว่าหล่อมาก ส่วนญาญ่าเองก็สวยมากเช่นเดียวกัน ที่สำคัญตอนนี้บทเริ่มมาแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเกินจิ้น
อ๋อเหรอคะ
มันเกินจิ้นเลยล่ะค่ะแบร์กับย่าเนี่ยเขาต้องเล่นสลับกัน ไม่ได้เล่นเป็นกระเทยไม่ได้เล่นเป็นทอมแบร์จะต้องเล่นเป็นยาย่ายาย่าจะต้องเล่นเป็นแบร์ยาย่าก็เตรียมตัวสวยอย่างเดียวนี่แหละต้องเวิร์กช็อปเรียนรู้เรื่องเรื่องว่าจะเป็นแบร์ยังไงจริงๆแล้วสองคนเนี่ยเขาก็สนิทกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็เคยทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องพี่คิดว่าน่าจะ โอเคเลยแปะมือเลยอ๋อตอนนั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าจริงๆแล้วอะ เรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อม
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าอยากลองก่อนแล้วก็แบร์ก็อาจจะต้องตัดผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าขออนุญาตไม่ไม่ได้ทำข่าวไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า
ค่ะ
แบบเดี๋ยวเวลาพอนั่นปุ๊บแล้วแบบออกมาแล้วมันไม่ใช่ไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าต้องขอโทษด้วย
ค่ะ ทีนี้มาลงตัวที่ยังไงครับผมที่เห็นว่าสั้นสั้นลงเยอะเลย
ค่ะค่อนข้างเป็น skinhead เพราะว่ากะว่าพอน้องบวชเสร็จอาจจะถ่ายอย่างอื่นไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พอรอแบร์ว่าคิ้วขึ้นเต็มที่ปุ๊บก็เอาเลยแต่ผมเนี่ยก็คือทำเตรียมตัวเอาไว้แล้วว่าค่อนข้างสั้น skinhead หล่อมาก
ค่ะ skinhead ด้วยแล้วนะ หล่อมาก หล่อมากนะคะยังได้คุยกับพี่แหม่มด้วยค่ะ
ค่ะ
ถึงไม่ได้ให้เก็บภาพวัน fitting นะคะ แต่คุยมาแล้วค่ะ พี่แหม่มบอกว่าณเดชน์ต้องใส่ชุดนอนแบบผู้หญิงด้วยในวัน fitting แล้วก็เห็นว่ามีความสุขมาก
อ๋อ
ดีดาเพราะว่าไม่เคยใส่มาก่อน
อ๋อเหรอคะ
ส่วนญาญ่าเองก็ต้องใส่ชุดนอนแบบผู้ชายค่ะ นี่ก็ห้าวเต็มที่เหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
เล่ลับสลับร่างนอกจากมีณเดชน์ญาญ่าแล้วก็ยังมีไอซ์อมีนากับต่อธนภพด้วยเห็นว่าน่ารักไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
โดยจะบวงสรวงเปิดกล้องกันในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้แล้วนะคะที่ช่อง
ค่ะ
สาม หนองแขม โดยจะเริ่มถ่ายทำในส่วนอื่นไปก่อน และพอณเดชน์สึกออกมาคิ้วขึ้นแล้วก็จะถ่ายทำในส่วนของณเดชน์ญาญ่าไปค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเรียกว่าคืบหน้าแบบเอ่อล่าสุดจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ